แล้วเป็นการที่ใช้ผัดผัดก่อน
เนี่ยสุกแล้วเนี่ยปิดแก๊สได้แล้ว สวัสดีค่ะพบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะสองแม่ลูกเข้าครัว วันนี้ทำเมนูง่ายๆนะคะแต่ว่ามีมี เอฟ ซี ก็ขอมาว่าอยากให้จี้เพ็กอะมาทำไก่ผัดขิงให้ดูทำแบบจ้าเออเหมือนคนคนอยู่คนอยู่ไฟคนเกิดกินอะไรแบบเนี้ยนะผัดอย่าใส่อะไร ใส่ขิงใส่อะไรให้เขาดูว่าจะทำยังไง ที่มันจะถูกหลักอะไรแบบเนี้ยเออเลยวันนี้ต้องเอามา ผัดอีกทีนึงนะคะแต่จี้เพ็กนั่นนะใช้ไก่เนื้อก็จริง แต่เลือกเอาเป็นบางส่วนไม่เอาทั้งตัวนะคะ เลือกเอาเนื้อส่วนเนี้ย ส่วนนอสอส่วนน่องวันนี้ ตรงนี้มันจะกินอร่อยเนื้อมันจะแน่นนะเวลากินที่บ้านจี้เพ็กโดยมากจะแกงจะต้มจะผัดอะไรก็ตามใช้เนื้อส่วนนี้หมดส่วนตะโพกติดติดน่องเนี่ย มันจะอร่อย เนื้อมันจะแน่นกระชับดีเวลาแกงหรืออะไรทุกอย่าง
เดี๋ยวอธิบายก่อนเพราะไก่ผัดไก่ผัดขิงจริงแล้วที่เขาใส่แบบถ้าเต็ม full option จริงๆคือเขาจะใส่เห็ดหูหนูพริก
อ๋อ เมนูหนูแล้วก็พริกแล้ว
พริกชี้ฟ้าหอมใหญ่
ก็หอมใหญ่อะไรแบบเนี้ยขิง
ขิงอะไรเงี้ยนะอืม
แต่ว่าของจี้เพ็กวันนี้จะเขา
จี้เพ็กจะทำให้ดูแบบว่าทำให้คนท้อง
คนที่เกิดใหม่ๆอยู่ไฟอะไรเนี้ยกินนะเขา
ไม่ใส่อย่างอื่นเลย
ไม่ใส่อะไรเลยใส่ต้นหอมได้นิดหน่อยใส่กระเทียมเจียว
อ่ะ ก็หนูมีเห็ดหูหนูให้
ไม่ใช่เนี่ยเนี่ยไอ้นี่เห็ด เห็ดหูไฟ <laughs> ต้มไฟเนี่ยไม่ใช่
ส้มแขก
ต้มแขกนะมีกระขิงซอยใส่ขิงเยอะๆแล้วกระเทียมสับอ่ารสดีนิดหน่อยน้ำตาลปิ๊บนิดนึง แล้วก็เนี่ยพริกไทยต้องตำเองพริกไทยดำเนี่ยต้องโขลกเองนะเป็นเป็นกระป๋องนั้นมันไม่หอมเราต้องมา โขลกเองมันจะอร่อยนะแล้วก็ใส่น้ำมันงาด้วยนะน้ำมันงาใส่ส่วนส่วนไหนลงไปเวลาผัดตอนไหนที่จะมันจะได้หอมนะน้ำมันงาอยู่ที่เตาแล้วเคล็ดลับมันมีการใส่น้ำมันงามีเคล็ดลับ
แล้วกินเพื่ออะไร
กินให้มันไปล้าง ไอ้ไอ้ไอ้สิ่งสกปรกอะไรในในร่างกายของคนเราให้มันออกมาให้หมดเขาบอกกินเข้าไป เลือดลมอะไรมันดีขึ้นอะไรแบบนี้นะตามภาษา คนโบราณโบราณเขาพูดนะเราก็พูดตามเขาเราก็กินไปเยอะตอนนี้เกิดใหม่ๆนะ แม่ทำให้กิน นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างแบบเนี้ยเนี่ยแล้วก็มาสับ เนี่ยเนื้ออย่างนี้อร่อย นี่ไปสับมาครึ่งแล้ว เนื้อแบบนี้มันจะกินจะอร่อย ผัดขึ้นมาแล้วมันจะอร่อยมากๆเลย ไก่นี่ต้องล้างก่อนนะคะ ล้างแล้วเอาเกลือห่อสองบาทอะมาขยำมาขยำจนน้ำเมือกน้ำคาวของไก่ออกไปหมดแล้ว เกลือแกงเกลือทะเล เอามาคลุกมาข้าวมาขยำล้างออกไปให้หมด นะ ไม่ใช่ไอ้เกลือเป็นขวดขวดเล็กๆนั้นไม่ได้ผลหรอกเกลือพวกนั้นอย่าเอามาใช้ มันความคาวไม่ออกหรอก อืม เนี่ย เนี่ยไอเนี้ย ง่ายๆนะ นี่ต้นหอม รสดีหน่อยนึง กระเทียมสับ อันนี้ใช้น้ำตาลดอกมะพร้าวนะคะ น้ำตาลปี๊บก็ได้ น้ำตาลทรายก็ได้ พริกไทยนะโขลกเองตำเอง นี่ขิงก็หั่นให้ฝอยๆใส่ขิงเยอะๆ อ้าว
ดูว่าเป็นเมนูง่ายๆนะก็หนุ่มอ่ะเคยไปกินที่นึงนะ ขิงก็ไปแต่ขิง <laughs> ไก่ก็ไปแต่ไก่
ใช่เขาบอกว่าดูว่า
ขิงอ่ะ ขิงอ่ะยังไม่สลดเลยขิงยังไม่
ดูเออจี้เพ็กก็ยังเคยไปโดน
อืม
ขิงไม่สลดขิงดิบเขาโรย
ขิงยังดิบอยู่เลย
เขาโรยขิงดิบ ขิงไม่สุกนี่กินไม่ได้เลยอ่ะ ขิงก็อยู่แต่ขิงเหลือเยอะแยะ
อืมไป
เคยไปกินมาแล้วในงานเขาก็ทำให้กินในงาน
ไปครัวร้อน
อ่า เอาตามมาครัวร้อนนะคะ
อ่าอย่าลืมเห็ดเห็ดหูหนูด้วย
เก็บเอาไว้เห็นไหมนะ ใส่น้ำมัน กระเทียมนะคะ
กระเทียมนี่ใส่เยอะหน่อยนะ
อืมใส่เยอะหน่อยจะอร่อย มันจะเข้ากันขิงกับกระเทียมเนี่ยเราเน้นในพวกสมุนไพรเนี่ยเราไม่ไปใส่เห็ดเห็ดอะไรเราไม่เอาเราเน้นในพวกสมุนไพรพวกเนี้ย เนี่ยกระเทียมกับขิงเนี่ยนะเราใช้เผ็ดทันๆกันเลย เพราะต้องการให้มันสุก ผัดให้มันสุกเนี่ยขิงก็ใส่เยอะ ไก่หนึ่งกิโลนะคะ
อ๋อกระเทียมกับขิงนี่ผัดรวมกันเลยนะ
ได้
อ๋อมันได้สลดใช่ไหม
ให้มันสลด
ขิง เออถึงว่าทำไม บางคนก็ผัดไม่เป็นไง
เออนั่นนะเคล็ดลับเนี่ยแหละ ให้มันสลดขิงให้มันสลด
ขิงไงอยู่นานได้นะ
ให้มันเหี่ยวให้มันนั่นไปเลยให้มันหอม เนี่ยไอเนี่ยสำคัญ
อ๋อบางคนบางคนไปใส่ตอนตอนท้าย
ใส่ตอน ตอนสุดท้ายจะยกไปใส่ขิงลงไปว่าเออให้เป็นขิงสดๆที่ไหนได้กินไม่หลาย
<laughs> ขิง
กินไม่กินมันยังเหม็นเคือน
ขิงไม่สุก
มันเหม็นเคือนเคือนนะขิงเวลามันไม่สุกอะ
ใช่ไหม ขิงไม่สลดนะ
คืนคืนนะไม่ใช่เคือน
นี่ต้องใส่ไปพร้อมกันเลยนะครับเคล็ดลับ
รับเนี่ยก็เขาบอกให้ผัดให้ดูสักทีดิก็ขอมา เอฟ ซี
อันนี้ขิงเราให้เยอะหน่อยนะ
ให้เยอะๆหน่อย
ส่วนใครจะพริกแกงไปใช้แบบใครมีเห็ดหูหนูอะไรก็ใส่ไปนะ
นะใช่นี่แต่นี่ถ้าทำให้คนอื่นกินได้นะไม่ต้องไปใส่หลายอย่างใส่อย่างเงี้ยแน่นสมุนไพรเยอะๆกินขับขับเลือดร้ายขับลมขับอะไรนะกินอย่างเงี้ยดี ตอนตอนเกิดใหม่ๆกินของพวกนี้กินถึง เนี่ยแน่พอบ้านปลายชีวิตเราไม่ค่อยหนาวไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นอะไรกับเขานะจริงนะคนโบราณว่านะ ไม่ค่อยหนาวไม่ค่อยไข้ไม่ค่อยเป็นอะไรเขาบางคนที่หนาวเย็นมือเท้าเย็นตีนเย็นนี่ไม่เป็นกับเขาเลย อายุแก่ป่านนี้แล้วมีมือเย็นตีนเย็นนี่ไม่เคยเป็นกับเขาเลยร้อนตลอด
เขาเรียกว่าบำรุงถึง
บำรุงถึงไม่กินแม่ก็เขาไม่ยอมไม่ให้กิน ของแสลงกินไม่ได้เป็นเดือนหนึ่งเดือน พวกของคาวๆเป็นอะไรต่ออะไรก็กลัวเลือดจะตีขึ้นไม่ได้กินเลย มันเกิดใหม่ๆเนี่ยเห็นไหมขิงมันเริ่มสลดแล้วเนี่ย ให้ขิงมันเหลือง ให้มันเหลืองๆหน่อย ไก่ลงไปแล้ว
นี่ขิงเหลืองแล้วนะขิง
เนี่ยเห็นไหมเหลืองย้ายไหม้นะเหลืองๆอย่างเนี้ยสุกแล้วเนี่ยอย่างนี้หอมแล้วเนี่ยสุกแล้ว
ขิงสุกแล้ว
นี่เริ่มเริ่มใส่ไก่ลงไปเลย ขิงสวยเหลืองเห็นไหม น่ากินเลย อันนี้เราไม่กินน้ำปลานะกินซีอิ๊วนะคะ มันเกิดเราบ้านเราไม่กินน้ำปลาใส่ซีอิ๊วซีอิ๊วขาว
ใช้ซีอิ๊วขาวนะครับ
พอดีเลยนะ ขิงขีดหนึ่ง ไก่ ไก่หนึ่งกิโลใช้ขิงขีดหนึ่ง ใส่ซีอิ๊วดำหน่อยนึงให้มันหอมหอม ประมาณตาหลิวนึงเหมือนกัน ให้สีสันมันสวยขึ้นเห็นไหม สีมันหามขึ้น อ่าเราใส่น้ำตาล ดอกมะพร้าวหน่อยนึงนะ ใส่น้ำตาลไปก่อน ถ้าไม่นั่นน้ำตาลทรายก็ได้น้ำตาลปี๊บก็ได้นะแต่เราสะดวกแล้วแต่ใครสะดวก อันนี้หยดน้ำไปหน่อยนึงให้ให้ไก่มัน
น้ำหอยแม่น้ำหอย
ให้เนื้อไก่มันจะได้สุกหน่อยนึง เดี๋ยวคั่วให้แห้งเลย พอดีเลยไก่มันสุกพอดี ให้ขอเพิ่มรสชาติหน่อยนึงนะ รสดีนิดนึง รสชาติ
ซอสหอยนะ
ซอสเห็ดหอมใช่ไหม นี่ ซอสหอยนางรมนิดหนึ่ง
อันนี้ขาดไม่ได้นะพริกไทย
อืม เริ่มใส่พริกไทยแล้ว นี่เราตำเองโขลกเองนะใส่เยอะๆหน่อย มันจะหอม ต่อไปนี้ใส่ต้นหอมหน่อยนะ แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยเนี่ยน้ำมันงาเนี่ยใส่ใส่ตอนที่บ้านเราไปผัดขิงไม่ได้นะตอนที่อาหารสุกแล้ว ตอนราดลงไปแล้วมันจะมีกลิ่นหอมไม่ต้องตั้งไฟนานตั้งไฟนานๆแล้วมันจะเหม็น มันจะไม่หอมกลิ่นมันจะหายหมดเนี่ยประมาณตะหลิวนึง
ถ้าต้องการให้ให้กลิ่นมันชัดก็ใส่ตอน ใกล้จะเสร็จ
เนี่ยสุกแล้วเนี่ยปิดแก๊สได้แล้ว พอสุกแล้วเราก็ใส่
กลิ่นมันจะยังหอมอยู่นะ
อืมมันจะหอมมันจะหอมขึ้นมา
ถ้าใส่ตั้งแต่ต้นกลิ่นมันก็จะจางไปนะ
ไปหมดอะความร้อนมันกลบไปหมด
ใช่
อืม ตามมาเลยตามมาเลย เสร็จแล้วนะคะไก่ผัดขิงวันนี้ นี่เจ๊เพ็กจะทำการชิมแล้ว น่ากินมากๆเลยเนี่ยขิงอย่างนี้กินอร่อยมันหอม
ขิงต้องเป็นขิงแก่ขิงอ่อน
ขิงกลางๆอย่าให้แก่มากอย่าให้อ่อนมากมันจะอร่อยนี่กลางๆ พอหั่นฝอยๆได้เนี่ย
กลางๆนั่นได้เปรียบ
มัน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 ก็ไม่อ่อนมากแต่มันก็ไม่แก่มาก
ถ้าเปรียบกับคนนะอายุเท่าไหร่
อายุวัยกลางคน
สักสี่สิบ
สักสามสิบห้าสี่สิบตอนนี้ เป็นวัยกลางคน เนี่ยอย่างนี้อร่อยนะขิงเนี่ย อืม ไม่ขุ่นเลยอย่างนี้หอม เรามาผัดกับน้ำมันให้สุกก่อนนี่ชวนกิน หอมขิงหอมน้ำมันงาหอมพริกไทยโอ้ยอร่อยมากๆเลย สุดยอดเลยหนุ่ม ลองทำดูนะ เอฟ ซี ที่ขอมา ลองทำสูตรของจี้เพ็กดูนะทำอย่างเนี้ย รับรอง กินได้หมดขิงขึงอะไรมันจะติดใจมันหอมทั้งพริกไทยทั้งขิงทั้งน้ำมันงานะอร่อยมากๆเลย คนที่อยู่ไวอยู่เลยก็กินได้อย่างนี้ถ้าชอบเราอย่าลืมนะคะช่วยกัน กดติดตามให้จี้เพ็กด้วยกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะคะไอ้ของที่ว่าเรามาใช้ในครัวเรือนเนี้ยอยากจะซื้ออะไรบ้างแกงเครื่องแกงนี่มีทุกอย่างเลยเขียวหวานกะทิส้ม คั่วพริกสด จริงจังทอด อร่อยกุ้งแห้ง นะน้ำตาลดอกมะพร้าวเต้าอิ๋วดำเต้าอิ๋วขาวซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาว แล้วก็เส้นหมี่ซั่วกะปินะของจี้เพ็กก็ยังไตปลา แห้งน้ำชุบคั่วเคยเจี้ยนจี้เพ็กยังทำอยู่แต่ตอนนี้มาเพิ่มนะใครอยากจะกิน หมูฮ้อง นะเราก็รวบรวม เราส่งให้ได้
ออเดอร์ทุกวันศุกร์นะ
มาออเดอร์ทุกวันศุกร์เสาร์ทำทั้งวันไปไหนไม่ได้ต้องเฝ้าไฟเฝ้าอยู่นั่นแหละวันอาทิตย์เช้าเช้าส่ง นะคะ
ใครอยากกินฝีมือจี้เพ็กลองดูนะรับรอง
กินแล้วติดใจรับรองมีคนก็กินแล้วก็ไม่ผิดหวังกันนะ
ไม่ผิดหวัง
ติติมาชมมาทันทีเลยพอของถึงชิมนะ อืมยังยังพอเริ่มเข้าปากอร่อยแล้วก็ติเขาชมมาเลยนะว่าอร่อยจริงๆนะเราก็ดีใจนะมีกำลังใจ อยากจะให้ เอฟ ซี อยากจะได้ชิมฝีมือของจี้เพ็กดูนะคะ จี้เพ็กจะทำส่งให้นะคะขายกิโลละเจ็ดร้อยห้าสิบบาท หมูสามชั้นเดี๋ยวนี้ตกแล้วโลละสองร้อยแล้ว รับรองกินไม่ผิดหวังนะ จี้เพ็กก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ไก่ผัดขิงจบแล้วสวัสดีครับ
ไก่ผัดขิงอร่อยมากๆกินแล้วตื่นเต้นอร่อยจริงๆ